มาดู สถิติของปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับ วันนี้ชุดละ 30 บาทนะครับ ชุดละ 30 บาทนะครับ แถมธูปให้นะครับ แถมธูปให้นาคราชให้นะครับ ธูปนาคราช 10 ดอกนะครับนะ แถมธูปนาคราชให้ 10 ดอกนะครับ ชุดละ 30 บาทนะครับนะฮะ วันนี้สถิติของงวดที่ผ่านมานะฮะ สถิติของเดือน 3 นะครับ เดือน 3 นะครับ งวดวันที่ 16 นี้ใครยังไม่มา ใครยังไม่มีนะครับ 16 มีนานี้ใครยังไม่มีนะครับ ก็เรียนเชิญครับนะฮะ เรามีให้นะครับนะฮะ เรามีให้ในส่วนของวันที่ 16 นะครับนะฮะ จากราชาโชคนะครับ ราชาโชคแมลงงวดวันที่ 1 มีนานะครับ 1 มีนาก็ 03 ให้ตรงๆนะครับ 03 ให้ตรงๆนะครับ ในส่วนของวันที่ 16 มีนานี้ใครยังไม่มีเลขเด็ดเลขดังนะครับ ใครยังไม่มีเลขเด็ดเลขดังนะฮะ สั่งซื้อกับเราได้นะครับ สั่งซื้อกับเราได้นะฮะ แถมให้นะฮะ แถมธูปนะ เลขมงคลให้ 10 ดอกนะครับ ธูปเลขมงคลให้ 10 ดอกนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ จะเป็นชุดนี้นะฮะ ชุดนี้เลยนะครับ 10 ดอกนะครับ ธูปเลขมงคลให้นะฮะ ในส่วนของ